ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยหุ้นมันเป็นขาลงมาได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้ว แล้วตลาดมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องทำยังไงในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับหรือเป็นเทรดเดอร์รายย่อยเนี่ย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเฟื่องจากช่อง Investorsoul อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยก็ห่างหายไปจากตลาดอเมริกามานานเพราะว่าช่วงนี้ก็ตลาดมันก็ตกมาเยอะนะครับทำให้มีโอกาสที่เทรดน้อยลงก็เลยจะมาพูดถึงว่าแล้วถ้าเกิดตลาดมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องทำยังไงกับพอร์ตหุ้นของเรานะครับทีนี้ข้อดีของการที่เราเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเงินเข้าไปในหุ้นหรือว่าออกจากหุ้นได้เร็วกว่านักลงทุนรายใหญ่กันเยอะมากเลยนะครับงั้นในครั้งนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำถึงสี่อย่างที่เราจะต้องทำในช่วงที่ตลาดมันเป็นแบบนี้นะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้นำเงินออกมาจากหุ้นและก็ถือเงินสดให้เพิ่มขึ้นนะครับนักลงทุนมือใหม่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่จะต้องถือหุ้นในพอร์ตตลอดเวลาหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องมีสัก ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับการที่เราถือหุ้นตอนที่ตลาดมันเป็นขาลงแล้วหุ้นมันตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนการที่มีคนหย่อนมีดลงมาแล้วเราก็เอามือรับมีดอ่ะมันก็แบบ <laughs> ก็เลือดออกกันใช่ไหมครับก็คือต่อให้ช้อนได้เนี่ยมันก็อาจจะตกต่อไปอีกอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เดินออกมาข้างสนามก่อนเพื่อที่จะดูภาพรวมของตลาดได้ดีกว่านะครับเหมือนถอยมาก้าวนึงแล้วก็จะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ อย่างที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือให้เราเนี่ยคัดหาหุ้นที่ยังมีราคาที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับเมื่อตลาดมันเป็นขาลงแบบตกตกตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะยังมีหุ้นที่ยังคงราคาอยู่ได้ที่เดิมนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือเรียกว่าเป็นฐานราคาที่แข็งแกร่งนะเพราะว่าตลาดเนี่ยมันตกหุ้นเกือบทุกตัวเนี่ยมันตกกันมาหมดใช่ไหมครับแต่มันจะมีหุ้นแค่บางกลุ่มหรือบางตัวเนี่ยที่ราคามันยังคงยืนอยู่ได้ที่ฐานนั้นน่ะอย่างนี้นะครับหุ้นพวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่เป็น leader หรือว่าหุ้นผู้นำตลาดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรกับมันได้มากกว่าทีนี้อย่างที่สามก็คือผมอยากจะให้เช็คว่าไอ้หุ้นที่มันยังคงแข็งแกร่งอยู่พวกนั้นเนี่ยมันอยู่ในอุตสาหกรรมแบบไหนอ่ะแล้วคือบางทีเนี่ยสมมุติว่ามันมีหุ้นพวกนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบตัวที่เข้าตาเรานะและไอ้หุ้นพวกนั้นเนี่ยมันอยู่ในอุตสาหกรรมที่แบบอยู่ใกล้ๆกันอาจจะเป็นหุ้นชิปหรือหุ้นโลจิสติกอะไรพวกเนี้ยทีนี้เราอาจจะ assume มันมาได้ว่าไอ้กลุ่มที่มันยังมีราคาที่แข็งแกร่งเนี่ยอาจจะเป็นอุตสาหกรรมที่นำตลาดในรอบนี้ก็ได้ อย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สี่คือผมอยากจะให้จับตาดูพฤติกรรมราคาของหุ้นที่เรา list กันไว้นะครับอ่ะสมมุติว่าอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยเรามีหุ้นที่เราชอบหรือว่า จับตาดูได้เนี่ยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ตัว เราก็มาดูกันว่าเฮ้ยในแต่ละวันเนี่ยราคามันเป็นยังไง อาจจะไม่ต้องดูตลอดจนตลาดปิดก็ได้ครับ ก็คือเปิดมาดูตอนที่ตลาดเปิดปุ๊บแล้วเอ๊ะราคาก็โอเคยังคงยืนอยู่ได้ ในขณะที่ตัวอื่นตกลงไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาเปิดดูอีกทีตอนที่ตลาดมันปิดไปแล้วว่าราคาเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหน มันยังวิ่งขึ้นได้อยู่หรือเปล่า ดูมีความแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่า เพื่อที่เราจะสัมผัสได้ว่าตอนเนี้ยพฤติกรรมของตลาดแล้วก็พฤติกรรมของหุ้นที่เราสนใจเนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่ดีขึ้นมาหรือยัง แล้วเราก็จะเห็นสัญญาณที่บอกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคือเวลาที่เราอาจจะเริ่มเอาเงินเข้าไปในหุ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้นะครับ จะได้ไม่เสียโอกาสที่เราจะได้หุ้นผู้นำของตลาดรอบนั้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สี่ อย่างที่ผมจะแนะนำให้ทำในตลาดหุ้นอเมริกาช่วงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะให้หุ้นรายตัวเนี่ยเป็นตัวนำทางว่าเมื่อไหร่ที่ผมจะเริ่มเอาเงินเข้าไปในพอร์ตอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเมื่อไหร่ที่ผมจะเอาเงินออกมาจากหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีคนที่สงสัยว่าแล้วทำไมถึงไม่ไปดูดัชนีแทนล่ะ เพราะว่าดัชนีเนี่ยมันก็บอกถึงภาพรวมตลาดอยู่ดีไม่ใช่หรอ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ คือบางทีเนี่ยตลาดรวมมันอาจจะดูดี คือคือดัชนีเนี่ยมันอาจจะวิ่งขึ้นไปก็จริงอะแต่ว่าหุ้นเนี่ยที่ผมสนใจอะมันไม่ได้มีการฟอร์มตัวฐานที่ดี มันก็เลยไม่มีเหตุผลที่ว่าแล้วทำไมเราจะต้องเอาเงินก้อนใหญ่เพื่อที่จะไปลงในหุ้นที่มันมีโอกาสที่เราจะขาดทุนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รอให้ช่วงเวลาที่หุ้นที่เราสนใจเนี่ยมันเริ่มฟอร์มตัวฐานที่ดี มีพฤติกรรมที่เราสนใจเนี่ยแล้วเราก็ค่อยนำเงินก้อนใหญ่เข้าไปลงทุนกับมันนะครับ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเกิดหุ้นรายตัวเนี่ยมันสามารถทำกำไรให้เราได้เนี่ยเราก็แค่เพิ่มเงินให้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดมันทำให้เราขาดทุนเนี่ยเราก็ลด position ลงมา เท่านั้นเอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อกันนะครับ <laughs> ไว้สู้กันใหม่ในปีหน้าครับผมสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลงทุนในตลาดอเมริกาหรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย ในตอนนี้ผมมีคอร์สเพิ่มศักยภาพการลงทุนนะครับ โดยการเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์ส private นะครับ ก็คือจะรับอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง และก็จะมีการ follow up ตลอด หนึ่ง เดือน เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำกำไรในตลาดได้จริงๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook Investorsoul นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe ใน YouTube และก็ Facebook นะครับ มีทุกช่องทางก็ฝากกดทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ และก็ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หุ้นต่างประเทศหรือว่าคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ